สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hafele Design Studio เชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Product ของ Hafele ค่ะ จะเป็นในส่วนของ Elder Care นะคะ ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้สูงอายุที่ใช้ติดตั้งในห้องน้ำค่ะ มีทั้งตัวช่วยพยุง มีเก้าอี้นั่งอาบน้ำ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นะคะ ก็คือตัววัสดุเนี่ยจะทำจากอลูมิเนียมนะคะ แล้วภายนอกเนี่ยค่ะ ก็จะเคลือบด้วยไนลอนค่ะ ซึ่งตัวไนลอนเนี่ยค่ะ ก็จะมีสาร silver nano ค่ะ ที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็ป้องกันรังสี ยู วี ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะไม่ซีดไม่เหลืองนะคะ สามารถรับน้ำหนักได้นะคะ ถึง สองร้อย กิโล รวมถึงตัวเก้าอี้ตัวนี้ด้วย สามารถพับเก็บได้นะคะ มือจับช่วยพยุงพับเก็บได้เหมือนกันค่ะ เข้ามาดูผลิตภัณฑ์ที่โชว์รูมเชียงใหม่ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ